สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ส่วนในคลิปนี้เป็นประโยคคำถามแล้วก็ตัวอย่างประโยคคำตอบ เพื่อว่าเราจะได้นำไปใช้ ได้นำไปฝึกในการสนทนาประโยคคำถามแล้วก็การตอบประโยคคำถาม เมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าอยู่ในห้องเรียนนะคะ หรือแม้กระทั่งเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ส่วนเนื้อหาเรื่องอาหารแล้วก็เครื่องดื่มครูจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปดู เพราะว่าบางที่ถ้าเราเพิ่งมาดูประโยคนี้หรือว่ามาดูคลิปนี้แล้วมันอาจจะทำให้งง อาจจะต้องไปเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มก่อนนะคะ ส่วนคนที่ดูจากคลิปที่แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มฝึกถามฝึกตอบกันเลยค่ะ ดูประโยคแรก ประโยคนี้ง่ายๆ มีแค่ 3 คำเอง เขาอ่านว่า Hva spiser han? Hva spiser han? เขากำลังกินอะไร Han แปลว่าเขา แปลว่าผู้ชายนะคะ spiser แปลว่ากำลังกิน ลงท้ายด้วย er ser แปลว่ากำลังทำนะคะกำลังกิน Hva แปลว่าอะไร เขากำลังกินอะไร คำตอบก็คือ Han spiser ris. Han spiser ris. เขากำลังกินข้าว Ris แปลว่าข้าวนะคะ อันนี้เราไปฝึกถาม ฝึกก็เอาคำศัพท์นี้ออก ก็เอาคำศัพท์อื่นที่เกี่ยวกับอาหารนะคะมาใส่เนาะ เพราะใช้คำว่ากินนะคะ spise แปลว่าเป็นสิ่งที่เรากินนะคะ ไม่ใช่ดื่ม แต่ในกรณีที่เป็นเครื่องดื่มเดี๋ยวจะมีประโยคต่อไปนะคะ ครูแนะนำการสังเกตประโยคนะคะ การถามประโยคก็คือดูที่ประโยคคำถามนะคะ Hva spiser han? Han เขาถาม han เขาถามเขา <laughs> เวลาตอบก็ตอบ han นะคะ Han spiser ris. เวลาฟังคำถาม แนะนำคนที่มาใหม่นะคะ ต้องฟังว่าเขาลงท้ายด้วย han หรือว่า hun หรือว่า du คุณนะคะ ถ้าเขาถาม han ก็ตอบ han แปลว่าผู้ชาย ถ้าเขาถามว่า hun ก็ตอบ hun แปลว่าผู้หญิง หล่อนผู้หญิง หรือว่าเธอผู้หญิงนะคะ อันนี้ถ้ามาแรกๆ ถ้าฝึกใหม่ๆ ก็จะสับสนกันว่า เอ้ย han ดีหรือเปล่า hun ดีหรือเปล่า ฟังคำถามนะคะ ฟังคำถามว่าเขาถาม han เขาถามเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาถาม hun เป็นผู้หญิง เป็นหล่อนผู้หญิงไปนะคะ ทบทวนค่ะ Hva spiser han? Hva spiser han? Han spiser ris. Han spiser ris. ประโยคต่อไปนะคะ Hva drikker han? Hva drikker han? คำนี้ออกเสียงว่า drikker drikker นะคะ ผ่อน r เบาๆนะคะ แต่ให้เน้นคำว่า drikk นะคะ drikker han นะคะ เขากำลังดื่มอะไรนะคะ เห็นไหมคะ drikke แปลว่ากำลังดื่ม อันนี้ก็จะใช้เกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ ถ้ากินก็จะใช้คำว่า spiser spiser นะคะ เขาถามว่าเขาคนนี้กำลังดื่มอะไร ตอบนะคะ Han drikker melk. Han drikker melk. เขาคนนั้นน่ะ หรือว่าเขาคนนี้กำลังดื่มนมนะคะกำลังดื่มนม Melk melk แปลว่านมนะคะ นมสด หรือว่านมที่เป็นเครื่องดื่มนมนะคะ ก็เป็นนมเนาะ ก็อันนี้ดูนะคะครูอยากให้จำไว้ว่า spiser spiser แปลว่าใช้กับประโยคคำถามที่เป็นเกี่ยวกับอาหาร drikke drikke ก็คือการดื่มก็จะเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่ม อันนี้คือเทคนิคการจำนะคะ เพราะว่าบางทีมาใหม่ๆนี่อุ้ยสมองวุ่นวายไปหมดนะคะจำอะไรก็ไม่ได้เนาะ มันเยอะไปหมดนะคะ ก็จำไว้ว่า drikke นี่อ๋อเขาถามว่า drikke มันจะต้องเป็นเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นเราเอาคำตอบที่เป็นเครื่องดื่มทั้งหมดเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้นะคะ ก็มาฝึกตอบได้ โอเค ทบทวนค่ะ Hva drikker han? Hva drikker han? Han drikker melk. Han drikker melk. ประโยคต่อไปค่ะ ทีนี้ให้ดูที่คำถามนะคะ คำถามก็จะเปลี่ยนสรรพนามไป เมื่อกี้เป็น han เขาผู้ชายใช่ไหมคะ ทีนี้เป็นตัวเราแล้วทีเนี้ยเป็นสนทนากับตัวเรา ก็คือมีคนอื่นมาสนทนากับตัวเรา ประโยคนี้เขาถามว่า Hva spiser du?
Hva spiser du นะคะ อย่าลืมตัว u นะคะ du Hva spiser du Du ก็คือคุณนะคะ ถ้าเราเป็นคนพูดเอง Hva spiser du ก็คือ คนที่นั่งกับเราหรือว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ย เราถามเขาว่าคุณกำลังกินอะไร คุณกำลังกินอะไรนะคะ เขาถาม du ตอบ jeg นะคะ คุณกำลังกินอะไร แล้วก็ตอบฉันกำลังกินนะคะ ก็จะตอบแบบนี้นะคะ ตัวอย่างค่ะ Jeg spiser eple. Jeg spiser eple. ฉันกำลังกินแอปเปิลนะคะ ฉันกำลังกินแอปเปิลอยู่ เห็นไหมคะ ถาม du ตอบ jeg ตอบ jeg นะคะ jeg ก็คือฉันนะคะ ถ้ามีคนถามเราว่า Hva spiser du นะคะ มี คนอื่นมาถามเราคุณกำลังกินอะไรเหรอ เวลาที่เราจะตอบเราก็ตอบ jeg ฉัน ผมกำลังกิน ติ้งติ้งติ้งอยู่นะคะ กินข้าว กินแอปเปิล กิน ผลไม้ กินสปาเกตตี้ กินพิซซ่าก็ว่าไปนะคะ ก็เอามาเติมตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นการฝึกนะคะ ทบทวนค่ะ Hva spiser du? Hva spiser du? Jeg spiser eple. Jeg spiser eple. ทีนี้มาดูคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามก็คือคำแทนชื่อ บุคคลนะคะ ในกรณีที่เป็นคลิปนี้นะคะ อย่างเช่น du คุณ เขา เธอ หล่อน อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ทีนี้ถ้าเราไปฝึกเนาะ บางทีมันก็ไม่ใช่แค่คุณ เธอ ฉัน เขานะคะ มันก็จะมีหลายคำอยู่ตรงนี้นะคะ ครู อันนี้เอามาเสริมไว้เผื่อว่า หลายๆคนอยากจะฝึก จะพูดว่า คนอื่น แล้วคำสรรพนามแบบอื่นนะ เรียกคนอื่นๆ อย่างอื่นนะ ทำยังไงนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ อันนี้เจอไปแล้วเนาะ han han แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ อันนี้ก็คือผู้ชายนะคะ han ต่อไป hun hun ก็คือเธอหรือว่าหล่อนที่เป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้อย่า สับสนกันนะ อย่าสับสนกันนะ ต้องให้แยกให้ออกเลยนะคะว่า han เนี่ย han เป็นผู้ชาย hun เป็นผู้หญิง ทีนี้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะ du อย่าลืมตัว u นะคะ du du ก็คือคุณ คุณที่กำลังพูดกับเรานี่แหละ เราสนทนาหาใครเนี่ย คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละที่ฉันกำลังพูดด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ Jeg jeg แปลว่าฉัน แปลว่าผม ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่ เป็นภาษา norsk นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเราจะใช้คำสรรพนามแทนตัวเราว่า jeg นะคะ jeg อันนี้แปลกมาก D E น่าจะออกเสียงว่า d แต่เขาอ่านว่า e d นะคะ de นะคะ อันนี้ de แปลว่าพวกเขาเนี่ย พวกเขาเนี่ย พวกเขาที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ พวกเขา พวกเขาก็คือเป็นกลุ่มคนหลายๆคนนะคะ พวกเขาตั้งแต่ 2-3 คนขึ้นไปนะ เรียกพวกเขานะคะ ทบทวนค่ะ Han han hun hun du du jeg jeg de de ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ประโยคแบบนี้ก็จะได้ฝึกได้ใช้ในห้องเรียนในช่วงสนทนาแน่นอนนะคะ ประโยคนี้เขาถามว่า Hva liker du å spise? Hva liker du å spise? คุณชอบกินหรือว่าชอบทานอะไรนะคะ อันนี้คือถามว่าเราชอบกินเราชอบทานอาหารพวกไหนประเภทไหนนะคะ สังเกตดูประโยคนะคะ อาจจะยาวสำหรับคนที่มาใหม่ก็ค่อยๆแบ่งนะคะ Hva liker du แบ่งตรงนี้ก็ได้ <laughs> เป็น2ประโยคเล็กก็ได้นะคะ Hva liker du å spise? เห็นไหมคะ ประโยคนี้ liker อันนี้สอนไวยากรณ์ไปด้วย liker แปลว่าเป็น verb เป็นคำกริยาที่อยู่ตัวที่สองของประโยคนะคะ พอมีคำว่า liker แปลว่าชอบนะคะ แปลว่าชอบเนี่ย มาอยู่ตรงตำแหน่งที่สองแล้ว มันก็จะใส่คำกริยาสองคำลงไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า liker liker คือชอบ เวลาที่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินอะไร คำว่ากินคำต่อไปก็คือเป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้คำกริยาในประโยคที่สอง เราต้องใช้เป็นรูป infinitive infinitive ก็คือมีคำว่า o นำหน้านะคะ o spise เห็นไหมคะ ไม่มี r ไม่มีนะคะ คำว่า å spise ก็คือการกิน กินนี่แหละ การกิน แต่ไม่ใส่ r เพราะว่าตัวนี้เป็นคำกริยาตัวที่สองในประโยค คำกริยาหลักของประโยคนี้ก็คือ liker นะคะ Hva liker du å spise? จำประโยคแบบนี้ไว้นะคะ ทำไมบางคนสงสัยทำไมไม่ใส่ spiser ลงไปเลยล่ะ เพราะว่าอันนี้เป็น verb ตัวที่สองในประโยคนะคะ อันนี้คือตัวคำกริยาหรือว่า verb หลักค่ะ ถ้าดูแล้วงงก็อย่า <laughs> ก็ผ่านไปนะคะ ก็ผ่านไป อันนี้ ทบทวนเรื่องกราฟติกง่ายๆไปด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าคุณชอบกินอะไร ตอบนะคะ ประโยคตัวอย่าง อันนี้คือประโยคตัวอย่างนะคะ Jeg liker ris og fisk. Jeg liker ris og fisk. ฉันชอบกินข้าวกับ จำพวกปลา ก็คือปลานะคะ ประเภทปลา นะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่า เราจะตอบอันอื่น เราก็ตอบว่า Jeg liker spagetti. Jeg liker brød ก็มาใส่แทน คำว่า ris แล้วก็ fisk นะคะ เราชอบกินนะ เราชอบกินอะไร เราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือการ ตอบ ก็การฝึกการสนทนา ก็คำศัพท์ที่เราได้จาก บทที่แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่เลยนะคะ เอามาใส่ตรง ประโยคคำถาม เอ้ย ไม่ใช่ประโยคคำตอบนะคะ เพราะว่าประโยคคำถามว่าคุณชอบกินอะไรเนี่ย ก็ใช้ประโยคเหมือนกันนะคะ ชอบกินนะ ชอบกินนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะตอบก็ เราก็ชอบต่างๆนานากันเนาะ ก็เอามาเติม อันที่เราชอบนั่นแหละ มาทบทวนค่ะ Hva liker du å spise? Hva liker du å spise? Jeg liker ris og fisk. Jeg liker ris og fisk. มาดูประโยคที่เราจะต้องได้ใช้ได้ฝึกใช้ได้ฝึกพูดนะคะ ประโยคนี้ง่ายๆ Hva er det? Hva er det? Hva er det? นี่คืออะไรเนาะ นี่คืออะไรนะคะ นี่คืออะไร ถามว่านี่คืออะไร เพราะว่าในการสนทนาบางทีเนี่ย เราก็จะมีรูปภาพ เราก็มีนู่นมีนี่เกี่ยวกับอาหาร มีเกี่ยวกับเครื่องดื่มให้เราฝึกตอบนะคะ เราก็จะ ได้ใช้ประโยคนี้ คำตอบเวลาที่เราตอบนะคะ Det er ris. Det er ris. Det er ris. อ๋อ มันคือข้าวไง ข้าวนะคะ ris นี่คือข้าว ถ้าถามอย่างอื่นอย่างเช่น อ๋อ Det er brus อย่างเงี้ย มันคือน้ำอัดลม Det er brød อย่างเงี้ย Det er นู่นนั่นนี่ แล้วก็มาใส่แทนตรงนี้นะคะ ถ้าถามเป็นรูปภาพเพื่อที่จะฝึกการสนทนานะคะ ทบทวนค่ะ Hva er det? Hva er det? Det er ris. Det er ris.
แผ่นสุดท้ายค่ะ ทีนี้เราจะพูดถึงรสชาตินะคะ รสชาติเนาะ เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ คำศัพท์ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็กลับไปทบทวนจากคลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะบอกมันมีรสชาติเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ เราใช้ประโยคนี้นะคะ Det smaker søtt. Det smaker søtt นะคะ søtt ก็คือมันหวาน โอ้ มันหวานเนอะ มันมีรสชาติหวานน่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือประโยคนี้นะคะ หรือถ้าเป็นอาหารที่มีรสชาติมันเผ็ด มันรสจัด มันเข้มข้น มันรสจัดจังนะ เราจะใช้ประโยคนี้นะคะ Det smaker sterkt. Det smaker sterkt นะคะ เห็นไหมคะ รสชาติเนี่ยเราตรงที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ รสชาติอื่นๆนะคะ รสชาติเปรี้ยว รสชาติอื่นๆ ก็เอามาใส่ เค็มพวกเนี้ยก็เอามาใส่นะคะ ว่าบางทีการถามรสชาติ รสชาติเป็นยังไง มันเป็นยังไงหรอ อะไรประมาณนี้ เราก็จะตอบได้ว่า อ๋อ Det smaker søtt. Det smaker sterkt อย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เสียงครูอาจจะขาดขาดหายหายๆนะคะ ดูแล้วสงสัยหรืออยากแชร์คอมเมนต์ใดๆนะคะ ก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ